สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาพูดถึงสเปคในการเปิดตัวกับเจ้าตัว POCO C67 รุ่นล่าสุดของตัว POCO ที่อัปเกรดมาจาก C65 กับราคาที่บอกเลยว่าราคาคือดีมาก ตอนนี้ผมราคาอยู่ที่ 2,559 บาทครับผม พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมารอชมคลิปแกะกล่องที่ช่องพีเพเลยครับ เพราะว่าพี่ซื้อมาราคา 2,500 จริงๆผม หลายคนสงสัยว่ากดจริงไหมครับผม พีกดมาจริงๆครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ใจวางจำหน่ายล่าสุดครับเดี๋ยวจะขอแนบลิงก์กับโปรโมชั่นล่าสุดของเจ้าตัว POCO C75 กับรุ่นนี้บอกเลยว่าสเปคคือจัดเต็มมาก ซึ่งพีรู้สึกว้าวมากกับสเปคครับ มาดูว่าสเปคเป็นไงบ้างครับ ดีไซน์ผมนี่ครับ ก็คือในการวางจำหน่ายที่ Thai ก็คือมีอยู่ 3 สีครับ มีสีดำ มีสีทองเงินครับ แล้วก็เป็นสีเขียวครับ หรือว่าสี blue ครับผสม ถือว่าดีไซน์มีความสวยงามของสีมากครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าราคานี้ถือว่าโอเคมากครับนี่ครับ ราคาผมมีสีเขียว สีดำ แล้วก็สีทองครับ ก็คือว่าสีทองออกทองเงินครับ รอชมคลิปแกะกล่องกับพี่เลยครับผมตัวนี้สเปคผมบอกเลยว่าราคา rate นี้คือคุ้มจริงครับ บางคนนะครับผมค้นหาเองอาจเจอของปลอม แล้วก็ไม่ใช่เครื่องศูนย์ Thai นะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เพราะว่าพีก็ซื้อมาจากลิงก์นะผมในการสั่งซื้อผมบอกเลยว่าตัวนี้สเปคสพีนะรู้สึกว่ามันโอเคมากครับมาดูผมว่าสเปคเป็นไงบ้างครับ ซึ่งพีชอบมากผมสเปคตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะสเปคโคตรดีเลยครับผม CPU ให้มาคือตัว Helio G81 Octa Core เป็นตัว G81 Ultra ครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวกับเจ้าตัวที่เป็นแบบว่า Redmi 14C ครับ ซึ่งตัวนี้สเปคใกล้เคียงกับตัว Redmi 14C ที่พีซื้อมาใช้งานมากครับ หน้าจอให้เรามาสพีนะ ถือว่าใหญ่จริงครับ หน้าจอ 6.88 นิ้ว อัตรา refresh คือ 120 Hz ปรับเป็น 60 แล้วก็ 120 Hz ได้ครับ ถือว่าดีมากครับ สับตัวแรมผมรุ่นที่พี่ซื้อมาคือรุ่นราคา 2,500 เนาะรุ่นแรม6จิกบวกเพิ่ม6จิกกับรอม 128 จิกถือว่าสุดมากลำโพง 1 ตัว แต่สามารถ boost เสียงลำโพงของได้ถึง 150% ครับ CPU บอกว่าเล่นเกมตัวนี้คือหายห่วงมากครับ สามารถสแกนนิ้วมือบริเวณที่ปุ่มด้านข้าง แบบเดียวกับเจ้าตัว Redmi 14C ผมตัวนี้สับพีนะรู้สึกว่าว้าวมากครับราคาเต็มคือ 3,690 บาท ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 2559 บาท รีบไปกดในการสั่งซื้อเลยเพราะว่าพีก็กดมาจากลิงก์นะครับผมในการสั่งซื้อนะครับผมตัวนี้ซึ่งเอาตรงๆนะพี่รู้สึกว่ามันคุ้มจริงครับพี่ทำการแนะนำจริงว่าตัวนี้มันน่าใช้งานผมตัวนี้เนาะนี่ครับซึ่งสเปคกับราคาสำหรับพี่นะรู้สึกว่ามันโอเคมากครับผมสเปคคือบอกเลยว่าเกินคาดมากแบตให้มาคือใหญ่มากผมตัวนี้ 5,160 มิลลิแอมป์กับ fast charge ตัวนี้ให้มาถึง 18 วัตต์ครับถือว่าโอเคมากครับกล้องหลังมี AI กล้องหลัง 50 ล้าน แบบเดียวกับเจ้าตัว Redmi 14C ครับถือว่าทำการบ้านมาดีมากพี่ชอบฝาหลังอ่ะสีสันมันสุดยอดผมหน้าจอ 120 Hz หน้าจอ 6.88 นิ้วครับถือว่าหน้าจอสับพีอ่ะถือว่ามันโอเคมากเลยครับผมหน้าจอสีสันถือว่าสับพีนะซึ่งพี่เคยสัมผัส Redmi 14C มาเป็น Android 14 หน้าจอทัชดีมากครับผมตัวนี้กล้องหน้าก็ถือว่าใช้งานได้โอเคมากเลยผมตัวนี้นะครับหน้าจอคือหน้าจอผมตัวนี้สู้แสงคือ 600 นินนะครับผมซึ่งสำหรับพีนะถือว่าโอเคแล้วก็มี TUV ในการลดแสงสีฟ้าในการทำงานก็ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มมากครับผมสีสันถือว่าสบายห่วงผมตัวนี้นะผมนี่ครับหน้าจอสู้แสง 600 นินนะครับผมตัวนี้สูงสุด refresh คือ 120 Hz นะผมสำหรับพีถือว่าเพียงพอครับ โอเคมากอะและพีผมรู้สึกว่าดีไซน์มันมีความสวยงามมากครับดีไซน์ระดับพรีเมียมครับเป็นความสวยงามแห่งธรรมชาติครับตามคอนเซปต์เลยดีไซน์บอกเลยว่า work มากครับซึ่งพีรู้สึกว่าเฮ้ยทำตัวนี้มาบอกเลยว่าขายดี 100% ครับ POCO C75 ครับซึ่งทำมาแทนที่เจ้าตัว POCO C65 นะครับสพีอัปเกรด CPU คือสุดมากครับแต่ตัว POCO C65 ตอนนี้ก็ขายผมแต่ CPU Helio G85 นะอันนี้ G81 Ultra จะความเร็วว่าผมพีไปสัมผัสมา G85 จะมีความเร็วที่มากกว่านิดนึงแต่ตัวนี้บอกเลยว่าพีรู้สึกว่า body ให้มาถือว่าเจ๋งมากความบางอยู่ที่ 8.22 มิลลิเมตรน้ำหนักคือ204 กรัมครับถือว่าเพียงพอผมน้ำหนักนะพี่ชอบดีไซน์อ่ะดีไซน์มันรู้สึกว่ามันมีความสวยงามในการออกแบบครับบริเวณมุมต่างครับรู้สึกว่ามันเพียงพอมากซึ่งพี่รู้สึกว้าวจริงๆนะว่าดีไซน์มันพอเหมาะพอควรในการใช้งานจริงๆครับเอาตรงว่าสวยครับผมซึ่งรอชมคลิปแกะกล่องที่ช่องพีเพเลยครับกล้องหน้าให้มา13ล้านกล้องหลัง50ล้านถือว่าดีนะครับผมตัวนี้ให้มาโหสุดยอดนะสับพี่อ่ะรู้สึกว่าว้าวมากเลยครับผม นี่ครับ50ล้านผมตัวนี้มีการถ่ายบุคคลมีการโหมด HDR มีกล้องฟิล์มด้วยมีโหมดกลางคืนก็มีนะครับก็ถือว่าทำการบ้านมาดีครับผมแล้วก็เพียงพอกล้องหน้า13ล้านค่า S 2.0 นะโอ้ถือว่าสุดยอดครับอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าสุดยอดมากครับพี่ชอบกล้องอ่ะรู้สึกว่ากล้องหน้าผมเป็นตัว U แล้วผมแบบนี้หน้าจอเป็นตัว แบบว่าติ่งออกมาแบบเดียวกับเจ้าตัว Redmi 14C นะครับ สเปคเดี๋ยวจะขอแนบลิงก์ Redmi 14C ใต้คลิปนี้ให้นะผมนะครับ CPU ครับผมนี่ครับ Helio G81 Ultra ครับ ความเร็วไม่ได้แตกต่างกับตัว Redmi 14C เท่าไหร่ผม ซึ่งพีใช้งาน Redmi 14 มา คือบอกเลยว่าดีมาก 14C อะครับผมตัวนี้ครับ สามารถสแกนมือบริเวณที่ปุ่มด้านข้างกับ CPU ตัวนี้ ถือว่าปลดล็อกรวดเร็วทันใจดีมาก ชื่นชมเลยว่าเจ๋งดีจริงครับ แล้วก็เล่นเกม ROV 60 เฟรม ถือว่านิ่งจริงกับตัว CPU ตัวนี้ครับผม ซึ่งพี่เล่นเกมมาบอกเลยว่าหายห่วงในการใช้งานครับเป็นที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย CPU มันเสถียรนะ จัดการความร้อนคือดีมากครับ ลื่นไหลแล้วก็จัดการความร้อนดีแล้วก็แบตเตอรี่ผมนี่ครับ เป็น Fast Charge 18 วัตต์ผมตัวนี้ 5,160 มิลลิแอมครับ USB Type C ในการชาร์จนะ ถือว่าเพียงพอผม support สพีรู้สึกว่ามันโอเคมากครับนี่ครับ Fast Charge เอาตรงนะ มันน่าใช้ครับผม แล้วก็ลำโพงสามารถ boost ระดับเสียงได้ถึง 150 ลำโพงนะผมลำโพง 1 ตัวผม ซึ่งเป็นลำโพงที่อัปเกรดมาจากตัว 465 แบบใหม่นะครับผม แล้วก็ Android 14 เป็น Hyper OS จาก Xiaomi ครับ ซึ่งเอาตรงว่า Xiaomi ทำการบ้านมาดีมากในการอัปเดตซอฟต์แวร์ครับ ซึ่งพีชอบมากครับ ตรงๆนะ พี่รู้สึกว่าซอฟต์แวร์มันใช้งานดีมากครับผมตัวนี้แล้วก็ครับ หน้าจอมีตัว TUV ครับ หรือว่าการจอที่แสดงผลแสงสีฟ้าต่ำแบบยุคใหม่ ซึ่งผ่านการรับจาก TUV ครับ อันนี้ถือว่าชื่นชมผมในการใช้งานผม แล้วก็ refresh บอกเลยว่า touch ดีมาก ซึ่งพีสัมผัสเจ้าตัว Redmi 4C มา ระบบมีความใกล้เคียงกันมาก touch ได้ดีจริงครับ แต่อันนี้ราคา 2,500 นะครับผมจะถูกกว่าเจ้าตัว Redmi 4C อ่ะ ถือว่าคุ้มมาก พี่ทำการกดนะผมในการสั่งแล้ว พี่ก็กดมาจาก ผมมันจะมีรุ่นแรม6จิกบวก6จิกกับรุ่นแรม8จิกบวก8จิกพี่จะขอแนบลิงก์ใต้คลิปนะผมในการสั่งซื้อให้ผม ซึ่งเอาตรงว่าคุ้มนะครับผม ตรงๆคุ้ม แรมก็เพิ่มอีกเข้าตัวได้ สมมติจะเอาแรม6จิกนะผมบวกเพิ่มอีก6จิกก็ถือว่าโอเคครับนี่ครับผม อันนี้คือสมผมสเปคคร่าวๆผมก็คือตัวนี้ผมกล้อง 50 ล้าน กล้องหน้า 13 ล้าน แบตให้มา 5,160 มิลลิแอมแล้วก็ fast charge 18 วัตต์ผมตัวนี้หน้าจอ 6.88 นิ้ว refresh 120 Hz CPU ครับผม Helio G81 Ultra ครับผมสปีถือว่าเพียงพอมากครับผมแล้วก็ใช้งานสปีนะรู้สึกว่ามันน่าใช้งานจริงๆครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อของเจ้าตัว POCO C65 C75 นะผมแล้วก็ C65 แล้วก็ Redmi 4C หรือว่าตระกูลที่มันรู้สึกว่ามันคุ้มใต้คลิปนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจบอกเลยว่าเจ้าตัว POCO C75 น่าใช้งานมากกับตัวนี้ซอฟต์แวร์ถือว่าดีครับ ซึ่งพีสัมผัสมาก็ถือว่าโอเค รอชมคลิปแกะกล่องที่ช่อง PrePlay ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ